ขอเบอร์แล้ว ขอเบอร์แล้ว
แล้วแจกให้ท่านผู้ชม ชื่อที่ไหนเรียนภาษา
ขอเบอร์เขาสิว่าบ่จักซื้อ
ชื่อคัน
ซื้อคัน
เอ้ยสการมันที่นี่คันนี่ ปากกามันไปด้วยกันนะ
คัน บ่มีหมกหยอดคันแน่บ่
ฮะ เออคันนั่นอาจจะเป็นได้แต่ แนวใส่บาทนะ ถ้าจะเที่ยวมานี่ก็เสียอายทรมานใจได้
ต่อต่อ ฮัลโหลหมานบอ หมานบอหมานบอ
โอ้โห
ใหญ่แล้วเนี่ย แล้วเต้นผู้สาวเนาะจำพอจะได้กินได้อยาก
ว้าย
สวัสดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับทีมงานเฮาเนาะคำแซงมาหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็คือมาอยู่ที่
แคมคองปากเซ่
ปากแม่น้ำเซพี่น้อง คือซบเซอะไรพี่น้อง แคมแม่น้ำคออะไรแคมแม่น้ำเซพี่น้องทั้งสองอย่างเนาะอยู่ที่ กันเจือนพี่น้อง เห็นบ่วะ แม่นนั่นแหละ กับทีมงานเฮาเนาะ
สบายดีพี่น้องอยู่กับส่งแบงค์เซนแนล
มาผิดสองแล้ว
คือสองบ่
เมื่อนี้ก็คือเฮาสิมาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ หยอกผู้สาวพี่น้อง สิพาเชฟแบงค์ไปหาหยอกผู้สาวเนาะสาวน้องแคมนี่แหละแคมคลองนี่เนาะเขามาหลินยามแลงพี่น้องคนหลายๆเนาะมาเป็นครูเนาะผู้ใดที่ว่ามีเป็นมาเป็นครูกับผู้บ่าวเฮาบ่ห้านหยอก
ไม่เสียกลางก็ไปเสียกลางก็รู้
<laughs> อย่าเนาะแล้วแต่เนาะถ้าไฟห้านกะ หยอกเนาะแต่เขาแจ้งอะบ่อยากปานใดแหละกันว่ามีผู้บ่าวมานำเนาะเฮาสิหาหยอกแต่ว่าผู้สาวเนาะ เจ้าเป็นมือกลอง <laughs>
จ้างเท่าไหร่
ฮะ
จ้างเท่าไหร่ เออ
ถ้าได้ก็อย่างอยู่ดอก
ขั้นคลิปอื่นไทยพี่ขั้นคลิปนี้ต้องมีค่าจ้าง
แล้วจังไรกันราคาจ้าง
ได้แล้วนะ
เฮาสิไปเลาะหยอกผู้สาวเนาะมื้อนี้พี่น้อง
ให้เขาหูน้ำนี่จ้ะ
สาวขายเลขพุ่นแหละสาวขายเลขนำเนาะ ให้เชฟแบงค์เพิ่นโชว์สเต็ปจีบสาวลองเบิ่งเนาะคำแซงจีบ บ่เป็นดอกคำแซงหั่น
เอ อมีแต่ด่ากับห้องอย่างเดียว
คนสิตกเลยนะนี่นะ
เฮ็ดบอกฝาก
คำแซงกันจีบบ่เป็นเนาะบ่เคยจีบเนาะส่วนหลายมีแต่ผู้สาวจีบเฮาเนาะ
เลย
<laughs> คลิปนี้ก็เลยว่าสิให้เชฟแบงค์เพิ่น
โอ้ย
โชว์สเต็ปจีบสาวเนาะเพิ่นสิยอดมกว่ามกเพิ่นสิเสียบส่ำใดเนาะว่าเพิ่นสิ ได้เฟซได้ไลน์ได้เบอร์บ่วันนี้เนาะให้เพิ่นยอดเฮาก็สิเป็นแบบคนผู้ซอยอะไรพี่น้องเฮาก็สิซอยๆไปนำกลเนาะแต่ว่าให้เฮานำหน้านี่เฮา
เตรียมตัวพี่แหลมเตรียมตัว
ไปบ่ได้เฮาจีบสาวบ่ค่อยเป็นพี่น้อง ไปบ่ซักษาเสียเวลาเนาะ
อ่ะเสียบอ่ะ
เอาเสียบให้ก็ได้
คันมักอันยังวะมักผู้สาวอันยังวะคำคมมันนะ
อัน ผู้เจ้ารังแหม่คือข่อยมันจะนัวเนาะ
อาเชียบอ่ะ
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 โสดแจ๋ว
ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็
เร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป เออนะเจ้าเอิญช่องเทือซ้ำเทือขี้ก่ายเป็นแม่นบ่ แม่นบ่เพิ่น
ว้าวพี่จัง
มาแต่ผู้เช่ารถผู้เช่าลมเนี่ย <laughs> แตกไปมันหมดเลย เจ้าอย่าสุปากเด้อ
เออว่าสิว่า
อายสิจีบสาว
<laughs> บ่เอ้ยข้อยจีบผู้บ่าวซะนะ
บ่
จะชวนได้เนาะ
ขอผู้สาวแฟนขอเบอร์
<laughs> อย่าไปว่านั่นอ้าย ทางใดว่า
ก็แบบลูกเอิ้นอ้ายเนี่ย
ลายวะ ทั้งพุ่นบ่ลายบ่สุดทั้งสุด ทั้งพุ่นคือสิไล่แล้วทั้งเจเจทั้งครัว
เอาบ่รถนะฮะ
ไปพี่น้อง
โอ้บ่
แน่แน่
สมกันเนี่ย
โอ้ที่อะไรเนาะ
อันไอ้ อันนั้นนะหูจักคำแสงบ้านพี่บ่ โหบ้านหน้าบ้านหน้า
เพราะนั้น เคยเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
เออโอ้คอยมากแล้วอีนี่ได้มันสุดยอดหลายไหนคอยนำหาแล้วคอย FC เราแฮะ
ข้อยก็เป็น FC แล้วอยู่ข้อยแบบ
เออ
FC ทางด้านไหน
FC ทั้งนั้น
<laughs> มักนิสัยล่ะ
เออมาโน่เรารอเลยตัวจริงเรารอแฮะ
เออหน้าตาแล้วก็รอเออข้อยบ่เคยเห็นล่ะเห็นแต่ในโทรศัพท์มันแหละ
เออคอยก็เบิ่งในคลิปเหมือนกันแหละนะ
เออ
นั่นทายนะมีกระทายกับน้องเราบ่
เออ ผู้เจ้าใดมาเซยเจ้าให้ข้อยในที่ข้อยจากใดคือเจ้า
คำแสงบ้านหน้านี่นะ
เออ
เออ
โทษเจ้ามีสติกเกอร์เจ้าเฮ็ดเอาเองบ่เจ้าใดมาใส่
มัน จะขาดเป็นยังไง โอ้ FC เพื่อนที่เห็นมาก็ขอ
เอ อ
มาจะเอาไปฝากให้เพื่อนนั่นแหละ
เอาไปให้คอยนี่เด้อข้อยก็อยากได้ทั้งหมดข้อย
เออ
FC เราลีเขามักล่ะ
โอ้
เราเป็นคนดีนะนิสัยดีดี
ดี
คอยติดตามเราในคลิป
มีเบิร์ดยังจะสัว
ตัวซัวบ่เว้า
ได้โพด เจอผู้สาวนี่แห้งแล้ว
ไป แต่คือเมื่อกี้นึงแบงค์คุณ
อ้าวก็ขี่น้ำอ้าย
พอสิยอกเช้า
เออจะไปขี่น้ำกันค่ะคนจะขี่ผู้เดียว
เออเนาะเจ้าจับกล้องก็ได้อีกเออนะ
จะตัวเนี่ยนะ
เจอกลุ่มเล็กหน่อยพี่น้อง
เด็กหน่อยโพดเด็กหน่อยโพด
เออเล็กหน่อยก็มากินอีก
เขาสิว่าเขาพาผู้เยาว์
ไม่ได้หน่อยนายเว้ย
เขาว่ายังบางอย่าง
ไปใส่กับไปไงแล้วก็ว่า
<laughs> ขนาดเด็กหน่อยนะ
เจ็บเลยเจ็บเลย
บ่ท่านได้เว้าพ่อค่ำนะหมู่เว้าก่อนนะ
ยังไม่ทันได้เปิดแบบ
ก็ได้ค่ะ
ไปใส่กระไปบ่
ไปใส่กับไปไงแล้ว
ไปใส่กระไปไงเลย
โอ้ยเจ็บเด้
สิตั้นนาเลยก็บอก ไปทางนั้นไล่อยู่พี่น้องไป
เขาจะตั้นก็ไม่ได้อีก
มันบ่คือเจ้านั่งมันโห
<laughs> คันเดจะก็ซื้อรถในคอยก้อนคันหนึ่งใช่ไหม
ທາງນັ້ນກໍຊິເປັນພູສະເດົາເນາະ.
ອັນນີ້ກໍຂົວປາກເຊ ກາເຟປາກຊ່ອງ ມາເປັນຄອບເປັນຄົວເລີຍ. ພະໃຫຍ່ເຫັນບໍ່ ເຫຼືອງໆຢູ່ນະ.
ໂອ້
ດຶງໄປ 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 ເດີ.
ໂອ້ຍ ເບິ່ງທາງຫຼັງ.
ເອີຍ ໄອ້ເນັບຢອກເນັບຢູ່ໃສ່ອີກ ຕາຍບັດນີ້.
ບໍ່ຢາກຊິເວົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າກໍຊິເວົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງນະ.
ເປັນແນວໃດ?
ມັນເປັນມືດຟ້າມືດຝົນ ມືດຟ້າມືດຝົນ ນີ້ແນ່ ມັນທາງ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ຝົນຊິຕົກ.
ມັນເປັນເອຟເຟັກຂອງເຂົາ.
ເອີ ເຂົາໃສ່ຮອງພື້ນເດ້ ກັນແດດ ເອີ ເຂົາທາກັນແດດ.
ເຂົາໂຊລັງກະທາກັນແດດ.
ເອີ
ແລ້ວວ່າຝົນຊິຕົກ.
ຕ້ອງມາອີກນະນີ້ ເຮົາຢູ່ນີ້ກໍຕ້ອງມາຫາເຮົາອີກ.
ແມ່ນບໍ່?
ນັ່ງເດ້ ເຂົາອຽນລົດມາແລ້ວນັ້ນນະ ບໍ່ ຫຼືເຂົາຊິລົງເລີຍ. ຂີ່ນຳເຂົາ ຂີ່ນຳເລີຍ.
ນີ້ ນີ້ ໃນໜ້າລົດໃຫຍ່ນີ້.
ນີ້
ແມ່ນບໍ່? ໄປ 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 ໄປ.
ເອີ ສວຍ ພາກັນອຳດຳ ອຳດຳ ອຳດຳ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ. ເອີ ຊິບໍ່ໄຮໂຊຄືກັນບໍ່ຊັ້ນນະ? ແຕ່ງໂຕແຮງກວ່າຢູ່ອັນນີ້ອີກ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ຫາລະອຽດໄດ້ຕໍ່ໄປ. ເຢັນ.
ງາມເລີຍເນາະ.
ເດືອງເປັນເດືອງເດ້.
ຖ້າຊິເອົາຂະໜົມຈາກຜູ້ສາວເນາະ ຂະໜົມເຮົາໄປຂໍມາແຕ່ວັດ ເຮົາຊິຖາມຜູ້ສາວເພິ່ນ ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ຂະໜົມວັດນະ?
ໄປ ລົງແມ່ຈ້າ.
ເອົານຳແລ້ວ. ໂອ້ ເຄີຍກໍດີແລ້ວ ຂ້ອຍຂໍມາເຜື່ອກັນ ຄິມິໂນໂຕະນະ.
ບອກບໍ່ເປັນ.
ໄປ ໄປ ເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ເຈົ້າ. ເອົາ ເອົາແຕ່ແມ່.
ເສຍໃຈ.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ມັນຄືຄົນທີ່
ປັນເບິດແຫຼະ.
อืม
ให้ตัวนี้
แม่นแสดงว่าพิเศษให้สองถุง
มันคือมีสามมันคือบ่ครู
เออ
มันคือบ่ครู
มันก็เสียใจผู้หนึงนั่นได้หน่อยเดียว
คำแสง
ฮะ
ผู้สาวอยู่บ้านได้ บ้านหน้าว่าโอ้ยไกลๆเลยขอยก็อยู่พุ่นตลาดพุ่น
น่าว่าโอ้
แน่นอน
มันไกลกันมาไหน
โอ้ ทางไปผู้เรา
จะไปเรียนพุ่นตลาดเหรอ เอากินหนาที่ไส โอ้ยแต่ละบ่สวนเนาะ
ก็น่าว่าสิเดียง
เจ้ามันไม่เดือนเงินเดือนออกซะนี่
เดือนเท่าไรจะได้
ฮะ
เจ้าเฮ็ดงานยังอ่ะ
ไปวะนี่คือว่าเขาตอนเช้าตอนยังอ่ะ นี่รออยู่น้ำมือไหน
อืม
เจ้าต้องยาเจ้าต้องยา
ไปเด้อมือนา
ฮะ
นี่ไงไปเลย
เด้อมือนา
จะขายอยู่นี่บ่ จะขายดอกไม้โอ้ยพอดีเลยนะกัน กว่ากระปูดอกไม้ที่กัน แม่ปลูกดอกไม้น้ำนะ ปลูกดอกลาด
เฮ้ย
กูบอกทางก็หา
<laughs> ฮะ
นาทีคล้ายกันเนี่ยมันก็จะไปกันไหนได้นี่นะ ไปกันไหนนะเขา
ไปดิ
ว่ามวยกับมวยถือครูทำกุศล มวยถือครู
เจ้าปูคุณขาย เขากัน
คุณนี่ขายให้เราเป็นคนขายเดี๋ยวข่อยจะเป็นคนปลูกนะ มันเห็นสองคนอย่างเหรอ
แม่
จะง่วงสิเมื่อ
แม่คือแม่
แบบนี้น้ำมันอยู่ว่ารถ
ก็อาฟ้าหมดเป็นนะ
เจ้า
เออไก่ไรไก่ไรจะเป็นยังมันต้องมีวาร์ปมาหาว่าอย่างนี้นะ
อ่า อิหยังเลย
มีวาร์ปอยู่เหรอ จะดินเฟสอยู่บ่ ให้ก็ได้อยู่บ่เฟส
แต่ก็ว่าผู้บ่าวก็ขี่มาว่าจ้ะ
ไปคนที่เบิ่งข้างล่างให้
จากรู้จักกันมาเนี่ยบอกมาแดนไปแดนมันว่าเขาเคยเป็น
ตาย
นักกีฬามาราธอนมาก่อน
โน่
ไปเบิ่งข้างล่างให้ยันผู้บ่าวเข้ามา
ตายแล้วมึงก็
แนมหลังแนมหลังเด้อแนมหลัง
เอ๊ะโทรศัพท์มาเอง
เฮ้ยพอเบอร์แล้ว พอเบอร์แล้ว
แล้วแจกให้ท่านผู้ชม
อืม มีเบิ่งหน่อยหนึ่ง จ้า
แอดไปหมู่บ่ฮับบ่เนาะ
ชัวเห็นรูปคู่นี่บ่ได้ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แอดไปแล้ว
เขาเข้าใจชัว
แอนไปได้แอนไปไหนอยู่วะ จะสิฮับอยู่วะน่ะ
หับเดี๋ยวเนาะ
อยู่บ่
อีกเฟซหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้ใส่แล้วแท้
มีสองเฟซอีก
เอ้า
ก็นั่งดีใจ
โอ้แย่
ลองเฟซ
อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ โฟกัส
ชื่อแน่ได้แล้วนะ
กูซื้อเข้าแล้ว
ไปซื้อที่ไหนเรียบ
ขอเบอร์เขาสิว่าบ่จักซื้อ
ซื้อคัน
ซื้อคัน
เอ้ยสการมันที่คันนี่ ปากกามันไปด้วยกันนะ
คัน บ่มีมุกหยอดคันแน่บ่
ฮะ คันนั่นอาจจะเป็นได้แต่ แนวใส่บาทเนี่ย คือไปเที่ยวมาเนี่ยก็เสียอายทรมานใจได้
ต่อ
ดูบอลหายว่าหุ่นซึกสนาว่า
เอ้
สายผัด
เฮ้
เอ้
ย
ย
ยังคันยัง
เอ้ย
ถ่วยวะ
เออ คันรางวัลน่ะแหละ
บ้านเราเอิ้นคันอันคันที่มันเป็นแบบนี้อะไรก่อน
คันกาไก่หรือบ้านเฮา
คันรางวัลนี่
แต่สิประมาณนั้นเนาะ
กินแบบ
โอ้ยได้แซ่บ
บ่ได้ว่าง
ของมันตะวันบางยาเนี่ย
ในบุญพร้อมเด้
ได้บุญพ่อ ปกติแล้วอ้ายก็ไปใส่บาตรกับซื้อขนมไปซ้ำก่อนเท่านั้นแหละ
บัดละมาเด้
ตอนมาร้ายเลยตอนมา
เป็นสอบ
ผู้สาวหน้าหวาพี่น้องผู้สาวหน้าหวาโอ้งาม
อืม ใครจะภาษาเขานี่แต่ว่า
อีก3 ทีนี่ขั้นเฮาหมันพวกน้ำกันนี่แม่เฮาก็สิได้เปลี่ยนน้ำบงน้ำกันอยู่เนาะ
เย้
เขาเอาไปนี่ได้บ่แท้ได้เนี่ย บ่แท้ได้เนี่ย
บอกแม่หน่อยบอกแม่พอโดน
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เอาได้มาดิเอาโทรหาแม่ไหมล่ะ
สิได้คอแล้วสิได้คอแล้ว ฮะ
โทรหาแม่ดิ
โอ้ยแต่น้อยเพิ่นยังเกี่ยวเขาอยู่
<laughs>
เขาได้เห็นที่เกี่ยวเขาเขาได้เห็นที่เกี่ยวเขา
สงสัยสิได้ให้หาลูกไผ่ไปซอยเกี่ยวเขาวเด้
ยังเกี่ยวเขาอยู่ ยังเกี่ยวเขาอยู่ สิได้ลูกไฟไปเกี่ยวเขาไปโยนเขานะ
เออ อืม
ก็ได้ยินข่าวอยู่ว่าสิ ปั่นเขามืออื่นมือคืนนี่นะ
<laughs> นี่
นี่สิแม่นได้เนี่ย
สิได้คนไปซอย
ถามเขาได้บ่ถามเขาได้บ่
ดีใจปีหน้าเสีย
ถาม
3,000 ปีหน้า
ถามเขาได้บ่ว่าเขาสิไปนำอยู่บ่
โอ้ยมันอยู่ที่ใจเฮาเพ
เอ้ย
มันอยู่ที่ใจเฮาบ่เฮาบ่ถามเพิ่นก็ได้ดอก
มักอยู่ที่ใจมันเรียกงานสิว่าอีกเด้
จะมีแฟนเหรอวะจัน มีแฟนเหรอ
อย่างแบบนี้แม่นโดด
เป็นยังเนาะ
อันนี้
ปัตตานี
แม่นเนาะ
ขอแห้งนี่ติ
เอาดังๆไงติ
โสดอยู่บ่
ผู้นี้ได้ซื้อยังนี่
บ่ได้โสดว่าที่สุด
อืม
ไม่มีเลย
เฉียบอ่ะเฉียบอ่ะ
อาเชียบมา
<laughs>
ผู้ใดได้ชื่อยังเนี่ย
คือเอ
ชื่อเอสาวเอ
เอ้ ย
สาวเอกับสาวคันเข้ากันเนาะ เดี๋ยวมากินสิ้นนาแล้วสันหรอ กินอยู่ห่านสิล่ะ
บ่ได้รู้
อ้าวยังไม่ได้ไปอยู่วะ
เอาบ่ทันได้บ่
ยัง
อันเด้ เบิ่งเงินในบัญชีดิ
ฮัลโหลพักเวียกเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs>
บ่ได้อยู่ตลอดวันนี้
บ่ได้อยู่ดอกรอเอามื้อนี้ครับสิพักเวียกก่อนมื้อนี้สิไปกินซีนลาด
อันเด้
ผมเนี่ยครูเด้อสิไปกินซีนลาดก่อน
ในบัญชีอันพ่อ
โอ้ ติดลบอยู่ ติดลบ
มีพอสิโอนใส่ให้อยู่บ่
ผมมีบัญชี อืม นัดกันสินัดติ
จังได๋อยู่หาดไหนดี ไปเบิ่งหาดใหม่หรอบ่
หรือว่าซื้อก็ไปกินที่ห้องบ่เลย
จะไปเบิ่งหาดใหม่หรอบ่
ยัง
โอ้ยผู้งามเด้เนาะ สิมีบุญในส่วนเคียงอยู่บ่
คือแนวใดขอเบอร์เขาบางหนึ่งนี่บ่ได้จับมือเขา
เอากับขอไว้เด้สร้างความเสียใจก่อนนะ โดนจะได้มาได้ได้เนาะแม่นบ่คำแสง
แม่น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 
โอ้ยแต่ได้ยินเงียบแน่เนาะ
<laughs> บอกแล้วคำแซงจีบบ่เป็น
พูดอะไรสักอย่างสิ
เขาบ่มีคนสิเบิ่งบ่
<laughs> อ่า โอ้มีแต่ผู้สาว
โอ้ผู้ดีนะโอ้บ่ได้เบอร์เนาะถ้าได้เบอร์สิพาคำแสงมาแทงเด้
เออเนาะ
ไปขอสาม
เอาที่คอย
ตัวถ่ายนะ
สิไป
ขอสามตัวถ่ายนะ
ซื้อเลขเนาะ
พวกตัวท้ายก็ได้
ไปหกตัวถ่ายจ้ะ ขอหกตัวถ่ายนะ
หาว่าถือรางวัลที่หนึ่งมาเนาะ
ในวันที่หนึ่งเนี่ยขอโทษฮะเจ้าคนมูลนะฮะ อ้าว
ไปใส่ละพาเมียไปคอเลยเนาะ
พาแม่ไปขอเดี๋ยวนะ
เออ
เที่ยแต่เจ้ายิงมากนะเขาได้หน้าเขาก็สิโซ่ขาย
<laughs>
นี่แต่ว่า
กรุงเทพปานนั้น
โอ้คอยเป็นผู้ชายที่ทุ่มเทนะ
อย่าสุขสิ
เงิน1,000ให้เจ้าเก่าร้อย ไปใส่ร้อยเดียวพ่อ
เออ
แล้ววันนั้นแล้วจังสิจะหาเนอะ เห็นถ้าสิไปคนไหนพ่อกันยังหันสิลาไปแล้ว
คันเด้อคันไปอ่ะ
ตัวนั้นล้างไม่ล้างไม่
เด้อ
เออ
ขอบใจเด้อ ขอบใจได้ไหนสาวเอ๋สาวคัน
ใช่สาวคัน
ล้างไม่ล้างไม่
เออไม่แทงกันเด้อ
แข่งแน่ๆนะ
<laughs> ไปพี่น้องต่อเนาะ
ต่อ
ต่อมาซื้อเลขแล้วบัดนี้
เออสาวใครเด็ก
หายาวผู้เจ้าเป็นต่อไปเลยทางหนาวไป
เดี๋ยวจะมาสาวให้เขายกครัวเขาเหรอ
บ่ได้
นี่
เสียเวลา
แซ่ๆอันน่ะเออข่อยดังไว้ก็ได้
ไปพี่น้อง อะไรพี่น้องตอนนี้ก็มา ซื้อเลขเนาะ ซื้อเลขซุ่มอะไรเลข หกโต พอได้ลุ้นเนาะพี่น้อง มัน พอได้ลุ้นเนาะพอแบบว่าเสียงดวงหั้นนะ กะ มาแต่แคมป์คลองพี่น้องมาแต่เลาะดินเนาะ บอกแล้วเฮาจีบสาวคำแสงจีบบ่เป็นพี่น้อง นี่ก็คือเฮาสิได้ ซื้อเลขเนาะแล้วก็ปิดคลิปไว้บ่อนนี้เด้อพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์แหน่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ ซื้อเลข6โตนำซื้อเลข3โตนำเนาะ ก็ซื้อซุ่มไปเลยแหละพี่น้องเฮา ฟันมันก็บ่คิวดอก เฮาก็ซื้อซุ่มไปเลยอย่างว่ามันถือ400 ล้านเนาะก็ พอได้ รถอยากได้รถ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบาย